สวัสดีค่ะทุกคน พบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่วงมีนาพารีวิวปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะทุกคน วันนี้นะคะช่างมีนาก็จะมารีวิวเจ้าตัว WMARK นะคะ รุ่น NG 115 นะทุกคนนะคะเราก็จะดันออกงี้ แล้วก็จะมีนะคะกล่องเขาก็จะเขียนเป็น WMARK นะทุกคนนี่แกะออกมานะคะ คู่มือนะคะ ทุกคนก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะโอเคแล้วเราก็จะมาดูข้างในกันเลยโอ้โหข้างในของเขามาแบบสมบูรณ์มากๆเลยทุกคนมาดูของแถมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรให้เราบ้างนะทุกคน ก็จะเป็นฟันรองนะคะ ตัวนี้นะฟันรองอย่างนี้นะทุกคนเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3และก็เบอร์4นะคะทุกคน ฟันรองนี้ก็จะหักง่ายหน่อยนะคะ แต่ก็ใช้ดีค่ะเป็นฟันรองแบบเป็นกิ๊บอย่างเงี้ยทุกคนนี่นะ น้ำมันขวดเล็กนะคะทุกคนนี่นะคะ ใช้เวลาเราตัดผมนะคะ ก่อนและก็หลังนะคะ ทุกคนหยอดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะถนอมฟันนะ ให้มีความคมและไม่เกิดสนิมนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับสายชาร์จที่มาให้เราพร้อมอย่างนี้เลยนะคะ ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะ ก็จะมีแปรงปัดนะคะ ในปัตตาเลี่ยนเนาะก็จะมีแปรงปัดให้เรานะนี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัว WMark นะคะ MG 115 ตัวนี้นะทุกคน คือสวยงามมากนะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีดำนะคะ ทุกคนคือออกแบบมาสวยงามนะคะ รับกับสีมากๆนะคะ และมันส่วนน้อยมากที่จะเห็นตัวปัตตาเลี่ยนเป็นสีประมาณนี้นะทุกคน เขาก็จะมีแบบสีแดง สีเหลืองหรือสีเงินนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นสีดำหรือสีเทานะคะสำหรับปัตตาเลี่ยนนะ ก็หายากเหมือนกันนะทุกคนนะ ตัวนี้นะคะ ความเลิศของ WMark ตัวนี้นะรอบของเขาอยู่ที่ 7,000 รอบเลยค่ะทุกคน โอ้โห นี่นะคะ ความเลิศของเขาอยู่ตรงนี้เองนะคะ ทุกคน รอบแรกนะคะไร้สายนะคะ ทุกคนใช้งานได้ถึง 4-5 ชั่วโมงเลยค่ะและการชาร์จของเขานะชาร์จไว้นะคะ 3-4 ชั่วโมงเลยนะทุกคนนะและตัวนี้นะคะมาพร้อมกับจอดิจิตอลนะคะทุกคนบอกลักษณะแบตนะคะว่าเราใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะก็สามารถดูได้ง่ายๆนะทุกคนสำหรับใครที่จะเอาไปตัดเองที่บ้านนะคะหรือว่าช่างมือใหม่นะก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะว่าแบตเตอรี่ของเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะแสดงตรง หน้าจอตรงนี้เลยนะคะทุกคนและก้านปั๊มเขานะคะก็เป็นสีแดงนะคะปุ่มเปิดของเขาก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันเลยค่ะทุกคนนี่นะคะและตัวปั๊มเขานะก็ปรับได้สุดเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ แล้วปรับขึ้นสุดเลยค่ะทุกคน และฟันของเขานะจะเป็นฟันแบบตัว V นะคะ V แบบคว่ำอย่างนี้เลยทุกคนนี่นะคะ ฟัน V นะคะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นฟัน standard ของ WMark นะเราก็จะทำการลับคมนะคะพร้อมใช้งานนะคะทุกคนตัวนี้ก็ตัดได้ดีมากนะคะในการขึ้นทรงรอบของมอเตอร์ของเขานะอยู่ที่ 7,000 รอบคืออึดทนนะคะ คือผมหนาๆนี่คือลุยได้เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะเอาอยู่นะถ้าใครอยากจะซื้อนะคะไปขึ้นทรงเฉยๆนะตัวนี้ก็แนะนำเลยค่ะสามารถขึ้นทรงนะคะทุกคนเก็บขอบได้เลยค่ะทุกคนนี้นะคะและการจับนะคะน้ำหนักเขานะไม่หนักเลยค่ะทุกคนคือเบามากๆนะคะทุกคนเนี่ยเบามากเลยนะถ้าใครนะคะเป็นช่างผู้หญิงนะและก็ไม่ชอบตัวที่มันหนักๆหรือว่า body ที่เป็นโลหะเราจะตัด 30-40 หัวนะไม่มีร้องว่าหนักแน่นอนนะคะทุกคนและตัวนี้นะคะก็จะมีตัวคล้องนะคะแบบใหญ่ๆเลยค่ะ สามารถคล้องนะคะไว้หน้าเก๊ของเรานะคะหรือเราจะคล้องใส่ตะปูที่เราต่อไว้นะคะตรงหน้าเก๊ของเราก็ได้นะหรือว่าเราจะวางไว้เฉยๆนะคะแบบวางไว้อย่างเงี้ยค่ะสวยๆงามๆนี้ก็ได้เลยค่ะทุกคนนะเรามาฟังเสียงกันเลยนะคะสำหรับ WMark ตัวนี้นะว่าจะเสียงดังขนาดไหนนะคะทุกคนโอเคเราจะเปิดตรงนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะเสียงแบบไม่ดังเลยค่ะทุกคนรับประกันนะคะเสียงไม่ดังนะเสียงของเขานะมีความออกแบบความแรงๆนะคะอึดๆนะคะเวลาเราใช้ตัดผมหนาๆเนี่ยเวลาเราขึ้นทรงเนี่ยโห รับรองว่ากินสวยค่ะกินสบายแน่นอนนะคะบวกกับความแรงของเขานะอยู่ที่ 7,000 รอบอ่ะเพื่อนๆโอ้โหสำหรับไร้สายคือคุณให้มาเยอะมากๆตัวเครื่องคือเบามากๆนะคะแทบจะหลับเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็สามารถนะคะซื้อใช้ได้เลยนะและถ้าใครนะคะเป็นช่างมืออาชีพนะคะอยากจะใช้เหมือนกันนะก็สามารถซื้อใช้ได้เลยนะคะใช้ได้ดีแน่นอนนะทุกคนนี่นะ ตัวนี้นะคะและใครเป็นช่างมือใหม่นะคะหรือช่างที่กำลังเรียนเนี่ยก็สามารถซื้อตัวนี้นะคะไปฝึกตัดได้เลยนะทุกคนถ้าใครสนใจนะคะเจ้าตัวนี้นะคะ WMark 115 นะก็สามารถนะคะ add ไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ add ไปสอบถามได้เลยนะแอดมินนะคะพร้อมตอบ 24 ชั่วโมงเลยนะคะก็สอบถามได้เลยนะว่าสนใจตัวนี้นะคะราคาเท่าไหร่นะทุกคนโอเคค่ะทุกคนและถ้าใครนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะช่วยกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะและกดติดตามช่างมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย